สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะเนาะวันจันทร์นะคะ ลูกค้าเนาะวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม 2566 นะคะ ชุดนี้จะเป็นลูกแม่สำลีเนอะก็น้องๆลืมตากันแล้วนะคะครบทุกตัวแล้วก็อัปเดตให้ดูนะคะ วันนี้ 21 วันแล้วค่ะ นะคะน้องๆแข็งแรงกันดีทั้ง 5 ตัวนะคะ เดี๋ยวอีก 4-5 วันก็จะหัดกินอาหารแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ น้องตัวนี้ตัวผู้นะคะ เนาะสุดหล่อมีตัวเดียวนะคะ ชุดนี้มีผู้ปกครองหมดแล้วนะคะ ลูกค้าเนาะ น้องตัวผู้นะตาแป๋วเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวเมียนะคะ นี่เนาะลืมตาแล้วเหมือนกันนะคะ ตัวที่3ตัวเมียค่ะ นี่ ตาแป๋วหน้าหวานๆเลยนะคะ ตัวเมียค่ะ ตัวที่4นะคะ นี่ก็ตัวเมียนะคะเนาะลืมตาหมดแล้วนะคะ ตัวที่5นะคะ ตัวเมียนะคะ น่ารักเลยน่ารักทุกตัวเลยค่ะลูกค้าหน้าคล้ายๆกันเนาะเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะทักหาทางไลน์นะคะสำหรับลูกค้าที่ จองน้องไว้เนอะว่าเดี๋ยวจะนัดมารับน้องอะไรวันไหนนะคะ ตามคิวนะคะที่จองไว้เนาะ ก็แข็งแรงกันดีทั้ง5ตัวนะคะเดี๋ยวหัดกินอาหารแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนึงเนาะว่ากินอาหารอะไรยังไงกินเก่งไหมอะไรยังไงนะคะเนาะก็แข็งแรงกันดีทุกตัวนะคะ นี่ตาแป๋ว น่ารักเลยนะคะ ก็เริ่มหยอกกันแล้วนิดๆนะคะเนาะ โอเคเนอะเดี๋ยวยังไงอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ